สวัสดีครับเรามาต่อกันในข้อ 15 นะครับ โจทย์บอกว่านะครับ 35 เป็นครับ 35 เป็น 25% เห็นไหมครับของ A แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับแล้วก็คูณทะแยงขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น 25A เท่ากับเท่าไหร่ครับ 35 คูณด้วย 100 นะครับ 25 คูณอยู่ก็โยนไปหารนะครับ เป็น 35 คูณด้วย 100 หารด้วย 25 นะครับ 25 ตัดซะ 25 ตัดนี่ได้ 4 4 คูณ 75 ได้เท่าไหร่ครับ ดังนั้น A เท่ากับ 4 คูณ 75 4 5 20 ทด 2 4 32 เป็น 40 แสดงว่าข้อ 15 ตอบ 140 นะครับ ข้อ 15 ทันนะครับ โอเคครับ มาที่ข้อ 15 กับ 16 นี่เหมือนกัน มาผมทำข้อ 18 ให้ดูนะครับ 18 เขาบอกว่าเห็นไหมครับ เหมือนข้อที่ผ่านมาเลยนะครับ ที่ผมเคยเฉลยไปแล้วนะครับ 25% ของเห็นไหมครับ 25% ของ3 432 ผมให้เป็น B แล้วกันนะครับ โอเค ทันนะครับตรงนี้นะ 25% ของ 432 โอเค ทีนี้ก็ 432 คูณขึ้นไปนะครับ อันนี้ขออนุญาตตัดก่อนนะ 25 1 เป็น 25ขออนุญาตตัดก่อนนะครับ 25 1 เป็น 25 25 4 นะครับ แสดงว่า 432 ส่วน b 432 ส่วน 4 นะครับ ส่วน 4 เท่ากับ b ดังนั้นแสดงว่า b เท่ากับเท่าไหร่ครับ 4 1 4 8แสดงว่า b คือ 108 ขั้นตอนนี้ทันนะครับ โอเค ผมขออนุญาตลบนะ ขออนุญาตลบ โอเค พื้นที่มันน้อยนะครับ108 นะครับ เมื่อกี้ แสดงว่าก้อนเนี้ยมีค่าเท่ากับ 108 นะครับ ในส่วนของข้อ 18 นะครับ ต่อ เขาบอกว่าผมอ่านโจทย์ใหม่นะครับ อ่านโจทย์ใหม่นะครับ 108 เป็น108 เป็นนะครับ 108 เป็น 20% ของ A เห็นไหมครับ ถ้าท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วไม่เข้าใจนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ 1 นะครับ ของเรื่องร้อยละอัตราส่วนนะครับที่ผมสอนไว้นะครับ อันนี้ก็ตัดครับได้ 21 25 นะครับ แสดงว่า A เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 108 ครับ คูณด้วย 5 5 คูณครับ 540 เท่ากับ A นั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ตอบ 540 นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ